เลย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  ถอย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  เราโบกด้วยเรา สวัสดีค่ะสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ พบกับช่องเสี่ยตินพาซิ่งแปรดแปรดจ้า บรรยายโดยคุเอเหมือนเดิมค่ะ นี่เขาไปขน ไม้มา เรามีโครงการพ่อหยุด เราครับ หัวฟูเลยขยับรถมอไซค์ ล็อกคอแล้วเหรอ โครงการอะไรนี่ โครงการใคร โครงการใคร
ไม่ครับ
โครงการใคร
ครับ
โครงการของใคร เนี่ยเนี่ยเอามาทำอะไร
ทำ บ้านให้แมว
ทำบ้านให้แมว โครงการเสี่ยตินนี่ <laughs> นี่วันนี้ยังไม่ได้น้ำเลยไม่กล้าตอบ โครงการครูเอ ขนมาได้แค่นี้นะ พอไหมหนึ่งหลัง ได้อยู่มั้ง ได้อยู่ ขอบคุณมากนะเรา พาไปเอานี้ ดับเครื่องสักที คุยธุระอยู่ค่ะ นี่รถ รถพี่ชาย ซื้อมาให้ตากับยายขี่ โอ้ยวันนี้อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตาค่ะ นี่ ชน เรียบร้อยเลยคนขี่เข้าโรงพยาบาล นอนโรงพยาบาลเลยคุณตาแพง คู่กรณีไม่เป็นไรค่ะแต่ตาเป็นค่ะนิ้วหัก นิ้วหักนิ้วก้อยหัก นิ้วกลางฉีก หมอบอกว่าไม่ไว้ใจค่ะให้นอน พักรักษาตัว รับยาฆ่าเชื้อเพราะว่าคนแก่ชอบเดินไปเดินมา กลัว กลัวจะแผลจะ อะไรนะอักเสบแล้วก็ติดเชื้อนะคะก็เลยได้นอนโรงพยาบาล ส่วนครูเอมาเอาของให้คุณตาค่ะ เสี่ยตินก็วิ่งวุ่นวันนี้ทำงานที่บ้านด้วย นู่นนี่นั่นหลายอย่างนะคะ เดี๋ยวเราค่อยคุยกับเสี่ยตินแล้วกัน เขาคุยธุระอยู่ยังไม่ออกมาจากในรถเลยนะคะ แล้วก็เตรียมของจะไปเยี่ยมตานะคะ นี่ อุปกรณ์ของกินจะไปกินข้าวกับตาที่โรงพยาบาล อ้าว ใครมาจากไหนพโย มาจะใส่เนาะ
โอ้ชื่อแนวแก่นี่
เรา
ครับ
ได้ยัง
อ๋อมาเอาพี่ไหม
<laughs> แนวทอนครับ ยิ้มหวานเลย เบ
เฮ้ยถูกผิดโอ้อันนี้ของพี่แล้วอันนี้เออ
ย อืม
โอ้ยลืมซื้อมาฝากดิ
นิสัยเนาะ
ไม่ได้ลืมหรอก
ทำไม
แต่ว่าไม่ให้กิน
ทำไมถึงไม่ให้กิน
ฮะ
คุณมีสิทธิ์อะไร คุณไม่ให้เรากิน คุณมีสิทธิ์อะไร
โอ้ยก็ดูวะเนี่ยนะเห็นไหมเนี่ย
ดูอะไร ดูตรงไหน
ดูหุ่นดิ
มันเกี่ยวอะไรกับเบียร์เกี่ยวอะไร
ลูกพุ่งมาแล้วเห็นไหมน่ะดูดิน่ะ
ว่าองสิหาเรื่องเลยนี่ หาเรื่องเลยนี่บ่ถอดกุญแจดอกไปบ้านปะนิ้วแป๊บนึง ไปส่งหน่อยแป๊บนึง
ฮะ
ไปส่งหน่อย
เอา
อืม มาดักให้ไปส่งเลยนี่
มันก็ไม่บอก
เอาก็ดักให้ไปส่งนี่
อู้ตาดูรถไม่ไปเลยดูอ่ะโอ้เห็นไหมเนี่ยเนี่ยสาเหตุที่ไม่ให้ซื้อมาให้กินก็นี่แหละ
ดูดูดู ดูดูดูพูดดูพูดมันไม่ได้อ้วนเพราะเบียร์ดอกมันอ้วนเพราะกินแซ่บ
โอ้
<laughs> หยาบคายเนาะพวกเสื้อสวยนะนี่ เสื้อสวยนะนี่ ปิดร้านแล้วมั้งนี่
ทำอะไร
เอาครีมมาให้แกอืมไหนปะนิว ไม่เห็น เห็น <laughs> จะทะ
เริ่มสวยนะ
<laughs> ผมสวยแน่ตี
ไปใส่ละ
ปะเนียวมิดจิลี
มิชลี
แล้วท่านได้ล็อกเลย
เราอาบน้ำอยู่
<laughs> บ่ต้องบ่ต้องบอกยากเลยได้ยินเสียงอย่างชัดเจนเลย พวกน่ะโอ้เสียงไหม คือดังไพเราะแท้ โอ้ยหิวน้ำเด้ หิวน้ำเด้ พวนน่ะ
ว้า
อือหือ
มีแรง
อืม
มีแห้งมีแห้ง
เออ สวัสดีค่ะโดนัท
รู้แล้ว
ค่ะ
ได้ยินอยู่
น้าเอได้ยินแต่เสียงตะโกน วันนี้จะไปกินข้าวอยู่โรงพยาบาลเลยนี่ เตรียมไว้หมดแล้ว
หืม
พอจะไปกินข้าวอยู่โรงพยาบาล
โอ้ยไปกินข้าวโรงพยาบาลทำไม
อืม ห่อไปน้ำยายจะไปกินข้าวน้ำตา
ยายจะไปนอนนู่นบ่
แมนส่งยายไปนอน
เอาแล้วลูกอ่ะ
อยู่พูดแล้วเฝ้าตาอยู่พูดแล้ว
อยู่กี่คน
อยู่สอง
ใคร
ตาตากับอิงอุ่น
เอานั่งออมอ่ะ
ลุงโก้ น้องออม ไปรับมาเมื่อกี้ ไปรับมาอาบน้ำสระผม เตรียมตัวเดินทางพรุ่งนี้เช้า
ลุง ไปอะไรกินข้าว
อืม ถามลุงยาเลย ลุงยาไม่ค่อยสบายดิ
โอ้ อ้าวสวัสดีครับ ทำอะไรกัน ฮะ มาจากไหน
อยู่บ้านนี่เลย
บอก
อะไรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นึกว่าลุงยาเลย
เออ
มองข้างหลังเมื่อกี้
เออคล้ายๆเนาะ แต่ว่าผอม
แม่ไป ได้กินข้าวแล้ว
แกไม่ค่อยสบายเลยแกไม่ค่อยกินลุงยา
เป็นไร
แกเจ็บ
เจ็บขา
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 นั่นนั่นนั่นดูขยเยกว่ะ
เจ็บขาอะไรขารถล้มอ่ะนะ
ดูท่าเดินนั่นแหละ ดูท่าเดินดิ
ขาที่ฝังเล็กอะนะ
ไม่ไอ้นี่มันไอ้เป็นลูกเกาอ่ะ
เออ
เห็นหนังไล่สดดิ
บอเบื้องหนัง
ถือไม้พร้อม
ไหลกันล่ะ
เออ ดู
มันมันจับโทรศัพท์มันปวดนะ
อ๋อแกว่าแกเป็นเกา
มันก็ต้องจับแบบนี้
เป็นเกา
มือลูกเกาเก็บขาย
โอ้ย คือว่าเป็นโรคสิบ
เอาลูกเป็นเก่าอ่ะ
ถ้าเป็นเกาแล้วมันต้องกินยาไอ้
เบิ่งนั่นเจ็บ
ไหนขาไหน
ลดกรดยูริกเหรอ
กรดยูริกนี่
โอ้
โอ้
บวมจนไหม
เออ เอาเก้า
มันต้องรอจังหวะหน่อยนึง
เก้าเจอแปดบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้ โอ้ เออ
เย็บกลางเลยแหละ
เอาเอา
เอาขาลงไปแต่ว่าส่วนน่องได้ไหนอยู่
เจ็บแล้ว
เย็บทรมาน
เจ็บทรมานดิโลเก่าอ่ะ
เอาคือว่าเปิดนี่
อืม
สุดยอดเลย
โอ้ยอันนี้กันหมา
เออ
เจ็บนานแล้วบ่นี่
เย็บบางบ้าง
ตอนตอนก่อนจะมันจะจะเจ็บมันเป็นยังไง
กินไอ้
มันมันใช่มันตึ๊บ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 ไหม
เตอตึบปวดตึบตึบขึ้นแล้วก็
อ่า เออ กินอะไร
เหนืองัว
โอ้
แนวผิดโลก
ของแสบเลย
ไหนเลย
แนวผิดโลก
กินสมง่วงว่านเนี่ยเป็นเลย
มันเป็นแต่ทางนี้ใช่ไหม
เออ
เป็นข้างนี้ อีกกับกับนิ้วกับนิ้วมือนี่ตัวนี้ขึ้น
ข้างนี้ข้างหนึ่งไม่เป็น อืม
ตัวนี้ แต่ว่าทั้งนี้แบบเป็นซอกแบบนี้ นี่ขึ้นซอกตัวนี้
อืมส่วนมากมันจะหนักตอนอายุสี่สิบกว่านะ
ประมาณ หาซิบแล้ว
เออ
อันนี้มันจะหาซิบแล้ว
สี่สิบห้าอย่างเงี้ย
เกินแล้วนี่หาซิบแล้วนี่นี่
ใช่ไหม
อืมจะหาซิบแล้ว
กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะนี่
พี่ชายเนี่ยพี่ชายพี่ชายปูดตัวนี้
ปวดโอ้
บ๊ายบายค่ะ
โหตุ้มหมอทรมานเลย
ปูดเออ